เกาะเล็กๆมีแต่หินที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว หน้าผาอันสูงชันและน้ำทะเลอันเย็นเฉียบ ขนานนามกันว่าเป็นเรือนจำที่แม้แต่แมลงวันยังหนีออกไปไม่ได้ แต่มันกลับมีการหนีออกจากเรือนจำที่น่าตกใจมากที่สุดเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อเมริกา สวัสดีครับทุกคน อเมริกาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรือนจำเกาะปีศาจ ตอนนั้นถูกขนานนามกันว่าเป็นเรือนจำที่เข้มงวดที่สุดในอเมริกาเลย คนที่ถูกคุมขังอยู่มีแต่คนชั่ว ผู้คุมนี่กล้าตบอกรับรองเลยนะว่าไม่มีนักโทษคนไหนหาทางหลบหนีจากที่นี่ไปได้ แต่หลังจากนั้นก็มีคนสี่คน รวมทีมกันเพื่อหนีออกจากเรือนจำ สุดท้ายมีสามคนที่หนีออกจากเรือนจำได้สำเร็จ เรื่องนี้กลายเป็นแผนการที่มหัศจรรย์และซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เรือนจำที่ถูกขนานนามว่าไม่มีทางหนีออกไปได้ แล้วพวกเขาหนีออกมาได้ยังไง เดี๋ยวเราจะย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง กัน เพื่อพาทุกคนไปสรุปรายละเอียดของคดีนี้ใหม่อีกครั้ง แคลิฟอร์เนีย มีเกาะเล็กๆอยู่เกาะหนึ่ง ห่างจากซานฟรานซิสโก สองจุดห้า กิโลเมตร มีพื้นที่แค่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดหกสาม ตารางกิโลเมตร เกาะนี้ส่วนมากเป็นหิน ทั้งสี่ด้านเป็นหน้าผาชัน อยู่ติดทะเลลึก ชื่อของมันคือเกาะอันคาทัส และอีกชื่อหนึ่งคือเกาะปีศาจ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ถูกรัฐบาลอเมริกาซื้อไว้ รัฐบาลจัดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในสร้างห้องขังไว้หลายห้องมาก เพราะที่นี่มันอันตราย และถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทุกทิศถูกล้อมด้วยน้ำทะเลเย็นเฉียบ รัฐบาลคิดว่าต่อให้นักโทษหนีออกจากห้องขังได้ แต่ก็ไม่มีทางหนีออกจากเกาะนี้ได้แน่นอน ดังนั้นเรือนจำแห่งนี้จึงมีไว้กักขังนักโทษคดีอุกฉกรรจ์โดยเฉพาะในระยะเวลา ยี่สิบเก้า ปี ที่อเมริกาเปิดใช้งานคุกเกาะปีศาจที่มีการคุมเข้มสุดอย่างเป็นทางการ ถึงจะมีนักโทษรวมตัวกันหลบหนีอยู่หลายครั้ง แต่ถ้าไม่ถูกจับถูกยิงสังหาร ก็จมน้ำเสียชีวิตในทะเลใกล้ๆนี่นั่นแหละ แต่คุกที่ไม่มีใครหนีได้นี้ ก็มีคนหนีไปได้สำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เพราะพวกเขามีแผนหนีที่เรียกได้ว่าซับซ้อน และดังที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวละครสี่ตัวของเรื่องนี้ก่อน คนแรกคือแฟรงค์เมอริส เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก ที่วอชิงตัน ตอนเด็กเขาค่อนข้างที่จะโชคร้าย เพราะถูกพ่อแม่ทิ้ง ต้องเติบโตตามมีตามเกิด กับครอบครัวอุปถัมภ์หลายครอบครัวมาก ถึงจะไม่เคยได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดี แต่แฟรงค์เกิดมากับความฉลาด เล่ากันว่าเขามี ไอ คิว หนึ่ง นึ่งร้อยสามสิบ เลยนะ แต่เสียดายที่ใช้ความฉลาดผิดที่ผิดทางไปหน่อย จากประวัติการกระทำผิดในบันทึกของตำรวจ สามารถตรวจสอบย้อนหลังไปถึงตอนที่เขาอายุ สิบสาม ปีเลย ถ้าเขาไม่ถูกจับเพราะของผิดกฎหมาย ก็ถูกจับเพราะปล้น ขโมย สรุปคือเราบอกได้คำเดียวว่าชีวิตเขาถ้าไม่ใช่อยู่ในคุกก็กำลังอยู่บนทางที่จะไปคุกนั่นแหละ แต่คุกธรรมดามันจะขังเขาได้ยังไง ก็เหมือนคุกในลุยเซียนาตอนแรกที่ขังเขา เขาก็หนีออกมาได้ แต่หลังจากนั้นเขาถูกจับอีก เพราะปล้นธนาคารและขโมยของ รัฐบาลอเมริกาคิดว่าแฟรงค์นี่สุดๆเลย ในเมื่อคุกธรรมดาขังเขาไม่ได้ ก็ส่งเขาไปที่คุกเกาะปีศาจเลยดีกว่า วันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแฟรงก์ก็ได้เข้าไปอยู่ในครอบครัวใหญ่ อย่างคุกเกาะปีศาจด้วยรหัส เอ แซด หนึ่งสี่สี่หนึ่ง อันทรงเกียรติ คนต่อมาคือจอห์นแองกลินกับคาเลนส์แองกลิน พวกเขาเป็นพี่น้องกัน คนหนึ่งเกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ อีกคนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด พ่อแม่ของพวกเขามีลูกทั้งหมด สิบสาม คน พวกเขามีพรสวรรค์ในการว่ายน้ำ และเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ ตอนจอห์น สิบห้า ปี พี่น้องคู่นี้มีการรวมทีมกันทำเรื่องไม่ดี ตอนแรกแค่ขโมยและปล้นโรงงานที่ปิดกิจการแล้ว แต่ความกล้าบ้าบิ่นก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนไปถึงการปล้นธนาคาร อาจเพราะทำงานกันเป็นทีม มีคนคอยดูต้นทางให้อยู่ข้างนอก ทำให้ไม่ค่อยถูกจับได้พอถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า พวกเขาก็ไปร่วมปล้นธนาคารกลางของประเทศโคลัมเบีย ครั้งนี้ทุกคนถูกจับหมด คนที่ทำเรื่องนี้ทุกคนถูกตัดสินจำคุก สามสิบห้า ปี แต่นิสัยของจอห์นและคาเลนส์ไม่มีทางที่จะยอมอยู่ในเรือนจำดีๆหรอก พวกเขาคิดหนีออกจากเรือนจำอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สำเร็จสักครั้ง ทำให้เกิดความคิดหาเรือนจำที่หนีออกไปไม่ได้ให้พวกเขา ซึ่งก็คือเรือนจำเกาะปีศาจ วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันเก้าร้อยหกสิบ จอห์นนักโทษรหัส เอ แซด หนึ่งสี่เจ็ดหก ก็เข้าไปอยู่ในครอบครัวใหญ่อย่างเรือนจำเกาะปีศาจ พอวันที่ สิบ มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คาเรนน้องชายก็ตามเข้าไปติดๆด้วยรหัสนักโทษ เอ แซด หนึ่งสี่แปดห้า คนสุดท้ายคืออัลเลนเวส เขาเกิดมีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ที่นิวยอร์ก อัลเลนก็เป็นคนเจ้าเล่ห์และเริ่มทำเรื่องไม่ดีมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นแขกประจำของเรือนจำเลยล่ะ จากข้อมูลที่บันทึกไว้ในชีวิตของอัลเลน เขาเคยถูกจับเกิน ยี่สิบ ครั้ง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า อัลเลนถูกจับอีกครั้งเพราะขโมยรถยนต์ หลังจากนั้นก็ถูกย้ายไปที่เรือนจำฟลอริดา อัลเลนก็เหมือนกับสามคนแรกที่เราเล่ามา เขาคุ้นเคยกับเรือนจำดีและไม่เคยจะคิดอยู่ในเรือนจำแต่โดยดีคอยหนีออกจากเรือนจำอยู่หลายครั้งการกระทำนี้แหละทำให้เขาได้ไปอยู่ในครอบครัวใหญ่อย่างเกาะปีศาจด้วยรหัสนักโทษ เอ แซด หนึ่งสามสามห้า แล้วมันก็บังเอิญเหลือเกินและพอนักโทษสี่คนนี้ไปถึงเรือนจำเกาะปีศาจก็จำได้ว่าเคยรู้จักกันมาก่อนแล้วพวกเขาเคยอยู่ในเรือนจำฟลอริดากับจอร์เจียเพื่อนเก่าเจอกันก็ต้องรู้สึกสนิทสนมกันเป็นธรรมดาเลยจับกลุ่มคุยกันอยู่บ่อยๆคุยเรื่องชีวิตที่ผ่านมารายละเอียดของการทำผิดต่างๆตอนนี้พวกเขายังไม่มีความคิดที่จะหนีออกจากเรือนจำแต่โชคชะตามันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากๆเลยล่ะเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เรือนจำกลับเอาสี่คนนี้ไปอยู่ในห้องขังข้างๆกันการให้สี่คนที่เคยคิดหนีออกจากเรือนจำมาอยู่ใกล้กันมันอาจจะเกิดเรื่องที่ใครๆก็คงจะคิดออกเพราะอย่างนี้แหละเลยเกิดทีมหนีออกจากเรือนจำเกิดขึ้นมาแต่การหนีออกจากเรือนจำที่ได้ชื่อว่าเป็นที่ที่คุมเข้มที่สุดในอเมริกามันก็ไม่ได้ง่ายนะห้องขังทุกห้องเป็นห้องขังเดี่ยวกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรยาวประมาณ สองจุดเจ็ด เมตรสูงประมาณ สองจุดหนึ่ง เมตรทุกห้องจะมีชักโครกและบ่ออาบน้ำในตัวนอกจากประตูที่เป็นเหล็กแล้วผนังโดยรอบเป็นคอนกรีตหมดแข็งแรงและการคุมแน่นหนามากแถมรอบด้านก็ถูกล้อมด้วยทะเลอีกแต่คนทั้งสี่ที่เคยหนีออกจากเรือนจำแล้วมีประสบการณ์ในการหลบหนีออกจากคุกมาเยอะมากและสิ่งที่ต้องทำต่อจากนี้คือแผนการที่ทำได้จริงและไม่มีจุดบกพร่องเลยและคนที่คิดแผนการทั้งหมดก็ต้องเป็นแฟรงค์ที่มี ไอ คิว หนึ่งร้อยสามสิบ อย่างไม่ต้องสงสัย แผนโดยสรุปแบ่งเป็นสามขั้นตอน หนึ่ง คือต้องหนีออกจากห้องขังอย่างเงียบที่สุด สอง คือหนีไปที่ท้ายเกาะปีศาจอย่างเงียบที่สุด สาม คือว่ายน้ำออกไปจากเกาะปีศาจอย่างเงียบที่สุด พวกเขาเลือกขุดเพื่อหนีออกจากห้องขัง แต่เพราะห้องขังเดี่ยวในเรือนจำมีสามชั้น ดังนั้นการจะขุดขึ้นไปข้างบนหรือลงข้างล่างไม่มีทางทำได้ อีกอย่างห้องขังมันอยู่ติดกัน การจะขุดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ไม่ได้เหมือนกัน งั้นก็คงเหลือทางเดียวแล้ว คือขุดลึกเข้าไปในอ่างล้างมือ ในนั้นมีช่องต่างๆมากมาย แต่กำแพงเป็นคอนกรีต ใช้มือขุดคงเป็นไปไม่ได้แน่ ในช่วงพักผ่อนและกินข้าว ทั้งสี่คนที่คิดหลบหนี จะคอยคิดและมองหาสิ่งของที่เป็นโลหะอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่มองหาและสังเกตอย่างละเอียด พวกเขาก็เจอใบเลื่อยที่ถูกทิ้งไว้ แต่มันยังไม่พอ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ขโมยช้อนโลหะจากโรงอาหารในเรือนจำ และอุปกรณ์ตัดแต่งเล็บของเพื่อนนักโทษคนอื่นด้วย ทนทำอยู่เป็นเดือน ผลคือกำแพงก็ยังเป็นกำแพงเหมือนเดิม มีแค่รอยขีดข่วนเพิ่มขึ้นไม่กี่รอย แต่หลังจากนั้นก็ขโมยมอเตอร์มา แล้วดัดแปลงให้มันเป็นสว่านไฟฟ้า เมื่อมีอุปกรณ์ชิ้นนี้ มันก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พอดีกับที่ทุกวันตอน หกโมงสามสิบนาทีถึง เจ็ดโมงสามสิบนาทีเป็นช่วงที่เรือนจำจะมีการเปิดคอนเสิร์ตเพื่อลดความน่าเบื่อให้กับนักโทษทุกคนจะเป่าออร์แกนดีดกีตาร์เป่าทรัมเป็ตกันอย่างสุดเหวี่ยงในหนึ่งชั่วโมงนี้จะมีเสียงเอะอะอยู่ตลอดและทั้งสี่คนจะไม่มีทางปล่อยให้โอกาสนี้ไปแน่นอนพวกเขาจะค่อยๆเจาะขยายช่องระบายอากาศใต้อ่างล้างมือให้ใหญ่ขึ้นวันละหนึ่งชั่วโมงเพื่อซ่อนรูบนกำแพงตอนที่ไปอ่านหนังสือในห้องสมุดของเรือนจำพวกเขาก็ขโมยกระดาษหลายแผ่นมาด้วยแล้วระบายสีให้เหมือนกำแพงถ้าไม่ตั้งใจดูดีๆก็ไม่มีทางรู้แน่นอนเพราะแบบนี้แหละพวกเขาสี่คนเลยแอบเจาะได้หลายเดือนเลยทั้งที่มีผู้คุมคอยตรวจอยู่ในที่สุดช่องระบายลมก็ใหญ่พอให้คนเข้าไปได้พอเข้าไปในช่องระบายอากาศข้างในมีพื้นที่ที่ใหญ่มากมีทางเดินที่วางท่อและสายต่างๆเต็มไปหมดที่สำคัญคือที่นี่ไม่มีคนคอยเฝ้าคนทั้งสี่เหมือนได้พบกับแผ่นดินใหม่เลยแหละพวกเขายกให้มันเป็นห้องปฏิบัติการลับและขั้นตอนแรกในการหนีออกจากเรือนจำก็เป็นอันสำเร็จขั้นตอนที่สองคือไปให้ถึงริมทะเลเรื่องนี้กลายเป็นง่ายไปเลยเพราะพอเข้าช่องวางท่อระบายอากาศปีนขึ้นไปเรื่อยๆก็จะถึงช่องพัดลมระบายอากาศแล้วเดินไปตามทางช่องระบายอากาศของห้องครัวถลายลงมาสิบห้าเมตรก็จะถึงพื้นดินสุดท้ายต้องปีนรั้วหนามสูง สามจุดเจ็ด เมตร สองจุดก็จะไปถึงริมทะเลทางตะวันออกเฉียงของเกาะปีศาจตรงนี้จะมีประภาคารอยู่และเป็นจุดบอดที่ไฟส่องไม่ถึงดังนั้นขั้นตอนนี้เลยไม่ยากมากไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเลยตอนนี้ขั้นตอนที่สามคือขั้นตอนที่ยากที่สุดจะหนีออกจากเกาะปีศาจได้ยังไงพวกเขาจะหนีได้แค่ตอนกลางคืนเกาะปีศาจอยู่ติดกับทะเลเย็นเฉียบแถมกระแสน้ำเชี่ยวกรากการว่ายน้ำข้ามไปมันแทบเป็นไปไม่ได้เลยพอมาคิดดูแล้วพวกเขาเลยตัดสินใจทำเรือขึ้นมาในห้องสมุดของเรือนจำมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Popular Mechanics ในหนังสือมีกฎการทำเรือเติมลมทั้งสี่คนจึงเริ่มทำตามกลวิธีนี้เรือเติมลมมีขนาดเล็กและพกพาสะดวกเหมาะกับพวกเขามากและพวกเขาก็เริ่มสะสมวัสดุที่ใช้ในการเติมลมเช่นพวกเสื้อกันฝนเทปกาวกาวน้ำประมาณนี้ของบางอย่างก็ต้องขโมยในที่สุดพวกเขาก็รวบรวมเสื้อกันฝนได้ห้าสิบชุดรวมถึงพวกเทปกาวด้วยของพวกนี้ถูกซ่อนอยู่ในห้องปฏิบัติการลับพวกเขาใช้กาวที่ขโมยมาติดเสื้อกันฝนต่อกันยาว สี่จุดสอง เมตรกว้าง หนึ่งจุดแปด เมตรทำเป็นแพยางใช้ไม้อัดทำเป็นไม้พายสองอันใช้หีบเพลงดัดแปลงเป็นอุปกรณ์เติมลมและตอนนี้ขั้นตอนทั้งสามก็สำเร็จลุล่วงแล้วขาดแค่เวลาในการหลบหนีเท่านั้นแน่นอนว่าตอนกลางวันคงหนีไม่ได้ต้องทำตอนกลางคืนเท่านั้นแต่กลางคืนก็มีตำรวจผู้คุมเดินตรวจทั้งสี่คนเลยปรึกษากันว่าจะต้องทำหุ่นปลอมขึ้นมา พอดึกไฟปิดแล้วก็ใช้หุ่นปลอมมานอนที่เตียงแทนเพื่อตบตาตำรวจผู้คุมกว่าตำรวจผู้คุมจะรู้คงเป็นตอนเช้าพวกเขาก็หนีกันไปนานแล้วเพราะปกติเวลานอนก็จะโผล่มาแค่หัวเลยทำแค่หัวคนปลอมก็พอแล้วพวกเขาสี่คนเลยใช้อุปกรณ์บางอย่างเช่นสบู่ยาสีฟันผสมกับโคลนกระดาษทิชชู่และอื่นๆมาทำพอทำหัวปลอมเสร็จแล้วก็ไปขโมยผมจากร้านตัดผมในเรือนจำพอติดผมใส่ไปแล้วมันก็ดูเหมือนจริงมากๆเลยแผนการหนีออกจากเรือนจำของพวกเขาใช้เวลาเตรียมตัวทั้งหมดหกเดือนและในที่สุดทุกอย่างก็เตรียมจนครบแล้ว วันที่ สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง พอไฟในเรือนจำดับลงนักโทษสี่คนที่เตรียมหนีก็ตื่นเต้นมากๆเพราะจะล้มเหลวหรือสำเร็จก็อยู่ในคืนนี้แหละพวกเขากำลังรอรอให้คนจำนวนหนึ่งหลับไปก่อนค่อยลงมือสี่ทุ่มกว่าๆพวกเขาเอาหัวคนปลอมวางไว้บนเตียงแล้วยัดของไว้ใต้ผ้าห่มด้วยดูเผินๆเหมือนคนกำลังนอนหลับอยู่แล้วแกะแผ่นกระดาษออกเข้าไปในช่องระบายอากาศเดินตรงไปเรื่อยๆแต่อันเลนหนึ่งในสี่คนกับมุดรูที่ตัวเองเจาะไว้มาไม่ได้เพราะก่อนหน้านี้ใช้ปูนซีเมนต์ปิดช่องระบายอากาศไว้ชั่วคราวแล้วปูนซีเมนต์นี้ก็เริ่มแข็งตัวขึ้นมาแบบคิดไม่ถึงทำให้เขาเข้าไปไม่ได้หลังจากเขาขยายช่องระบายอากาศอย่างยากลำบากจนมุดเข้าไปได้สามคนนั้นก็ไปแล้วอันเลนเลยคิดในใจว่าไม่มีน้ำใจกันเลยจริงๆยังไงคนเดียวคงหนีไม่รอดช่างเถอะไม่ฝืนแล้วเลยกลับไปนอนต่อตอนนี้แหละจากสี่คนเลยกลายเป็นสามคนแทนทั้งสามคนปีนป่ายไปตามช่องระบายอากาศพอปีนไปถึงข้างบนก็ต้องพังช่องพัดลมระบายอากาศถึงจะออกไปได้แต่ฟังเสียงช่องพัดลมระบายอากาศมันต้องดังมากแน่ๆเลยพวกเขาไม่มีเวลาให้คิดอีกแล้วคงต้องพังมันมาแล้วล่ะแล้วก็อย่างที่คิดเสียงดังนี้มันก็ดึงดูดความสนใจของตำรวจผู้คุมทันทีแต่พอตั้งใจฟังมันก็ไม่มีเสียงอะไรดังขึ้นอีกตำรวจผู้คุมคิดว่าที่เกาะปีศาจไม่เคยมีเรื่องอะไรมาก่อนแค่เสียงดังนิดเดียวไม่น่าจะใช่ปัญหาใหญ่อะไรเลยไม่ได้ไปสืบหาต้นเสียงนั้นทำให้ทั้งสามคนรอดด่านนี้ไปได้พวกเขาปีนออกจากช่องพัดลมระบายอากาศไปอย่างราบรื่นแล้วถลายลงไปตามช่องระบายอากาศของห้องครัวจนถึงพื้นแล้วปีนรั้วหนามออกไปจนถึงริมทะเลฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือและตอนนี้แหละที่พวกเขาเริ่มได้กลิ่นของอิสรภาพแล้วเหมือนโชคชะตาลิขิตไว้ไม่ผิดเพราะบนผิวน้ำมีทะเลหมอกลอยขึ้นมามันจะช่วยพรางตัวพวกเขาได้ดีกว่าเดิมถึงน้ำจะยังไหลเชี่ยวเหมือนเดิมแต่ก็ไม่สนใจแล้วละพวกเขารีบใช้หีบเพลงที่ดัดแปลงเป็นเครื่องเติมลมเติมลมให้เรือยางทั้งสามคนนั่งอยู่บนเรือยางแผนของพวกเขาคือหนีไปทางเหนือซึ่งคือเกาะแองเจิลไม่ไปทางใต้ของซานฟรานซิสโก ที่อยู่ใกล้กับเกาะปีศาจแล้วเพราะการจะขึ้นเกาะมันค่อนข้างอันตรายแถมยังต้องวนรอบเกาะปีศาจอีกหนึ่งรอบมันมีโอกาสถูกจับได้สูงด้วยยังไงซะเกาะแองเจิลก็ไกลไม่เกินสามเมตรไม่ควรจะเสี่ยงทั้งสามคนเลยมุ่งไปที่เกาะแองเจิลแทน เช้าวันต่อมาตำรวจผู้คุมเห็นหัวปลอมที่เหมือนจริงมากก็ถึงกับอึ้งไปเลยเพื่อให้ทันท่วงทีด้านอเมริกาก็ออกตามหากันอย่างหนักในสิบวันหลังจากนักโทษหนีไปพวกเขาตามหาทั้งอากาศในทะเลและบนบกอย่างละเอียดแต่สามคนนั้นกลับหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยจากเกาะที่ถูกขนานนามว่าเป็นเกาะปีศาจที่ไม่มีหลบหนีไปได้แล้ววันที่ สิบสี่ มิถุนาทีมตำรวจก็เจอไม้พายในที่ที่อยู่ห่างจากเกาะแองเจิลไปประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรในเวลาเดียวกันเรือกู้ภัยอีกลำก็เจอกระเป๋าเงินที่ใช้ถุงพลาสติกห่อเอาไว้ในกระเป๋าเป็นรูปจำนวนหนึ่งกับข้อมูลครอบครัวของสองพี่น้องแองกินที่หนีออกจากเรือนจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายนก็เจอชิ้นส่วนของชุดกันฝนบนแถวแถวสะพานโกลเด้นเกตวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนเจอเสื้อชูชีพที่ทำจากเสื้อกันฝนในทะเลห่างจากเกาะปีศาจ สี่สิบหก เมตรหน่วยสืบราชการลับของสำนักงานสืบสวนกลางคิดว่าถึงทั้งสามจะหนีออกจากเกาะปีศาจได้สำเร็จแต่พวกเขาก็จมน้ำตายในทะเลไปแล้วเหตุผลคือเรือเติมลมเสื้อชูชีพของพวกเขามันพังกระจุยกระจายหมดแล้วแถมก็ไม่เจอเบาะแสอะไรเกี่ยวกับพวกเขาในเกาะใกล้ๆนี้เลยเมื่อพวกเขาสามคนจมน้ำเสียชีวิตไปเกาะปีศาจก็ยังรักษาสถิติที่ว่าไม่มีใครหนีออกจากเกาะนี้ได้สำเร็จสำหรับข้อสรุปนี้หลายคนยังคงสงสัยอยู่ต่อให้จมน้ำเสียชีวิตแล้วปลาแทะอย่างน้อยก็ต้องเจอเศษเสื้อผ้าบ้างแต่มันกลับไม่มีอะไรเลยวันที่ สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมซึ่งผ่านเหตุการณ์การหนีจากเรือนจำมา สามสิบหก วัน เรือที่มาจากนอร์เวย์พบศพศพหนึ่งในทะเลที่ห่างจากสะพานโกลเด้นเกต ยี่สิบแปด กิโลแต่คนบนเรือไม่อยากยุ่งยากเลยไม่ได้แจ้งความจนถึงเดือนตุลาคมตำรวจถึงรู้เรื่องนี้ซึ่งมันไม่มีทางพิสูจน์ศพได้แล้วว่าเป็นหนึ่งในสามนักโทษที่หลบหนีไปไหมนิติเวชของซานฟรานซิสโกคิดว่าการหลบหนีจากเรือนจำผ่านมา สามสิบหก วันแล้วศพไม่น่าจะลอยอยู่บนผิวน้ำได้และที่สำคัญคือวันที่ สิบสอง กรกฎาคมเชฟทำขนมปังชื่อเซซิลเฮอร์แมนอายุ สามสิบสี่ ปีที่เพิ่งตกงานกระโดดลงมาจากสะพานโกลเด้นเกตดังนั้นคนที่ลอยอยู่ในทะเลน่าจะเป็นเขามากกว่าและทางอเมริกาเชื่อมั่นว่านี่เป็นหนึ่งในนักโทษหลบหนีและเชื่อแบบนั้นมาตลอดว่าไม่มีใครหนีออกจากเกาะปีศาจได้แต่หลายสิบปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยยกเลิกหมายนำจับของนักโทษหลบหนีเลยนะพูดง่ายๆคือถึงคุณจะเสียชีวิตไปแล้วแต่ผมก็ยังจะจับคุณ แล้วนักโทษที่หนีออกจากเรือนจำอย่างแฟรงก์กับสองพี่น้องแองกินรอดชีวิตจากการหนีออกจากเกาะปีศาจหรือเปล่าไม่มีใครรู้แต่ชาวอเมริกันหลายคนเคยแจ้งความว่าเห็นพวกเขาอย่างเช่นครอบครัวของแองกินพวกเขาจะได้รับจดหมายและโปสการ์ดบ่อยๆจากการเทียบลายนิ้วมือของตำรวจมีความเป็นไปได้มากกว่าจะมาจากสองพี่น้องแองกลินที่หนีออกจากเรือนจำวันแม่ทุกปีแม่ของทั้งสองพี่น้องแองกลินจะได้รับดอกไม้นิรนามจนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่เธอเสียชีวิตไปถึงไม่มีดอกไม้นั้นมาส่งอีกในงานศพก็มีคนแปลกหน้าสองคนมาร่วมด้วยปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า พ่อของสองพี่น้องแองกินเสียชีวิตก็มีคนแปลกหน้าสองคนมาร่วมงานศพแถมร้องไห้ด้วยและก็หายตัวไปอย่างลึกลับและมีคนบอกว่าเคยเห็นสองพี่น้องแองกินที่บราซิลแถมถ่ายรูปมาได้ด้วยผ่านมา สิบสาม ปีหลังเหตุการณ์หลบหนีจากเรือนจำหลายคนคิดว่าคนในรูปคือพี่น้องแองกลินที่หลบหนีไปได้สำเร็จ ถึงจะมีพยานเห็นแบบนี้มาหลายครั้งมากแต่ตำรวจอเมริกาก็ไม่เคยสืบเจออะไรเลยดังนั้นเรื่องนี้จึงยังเป็นปริศนาอยู่เหมือนเดิม ตั้งแต่เกิดเรื่องหลบหนีออกจากเรือนจำชีวิตของผู้คุมเรือนจำก็ลำบากมากขึ้นบวกกับเงินที่ต้องใช้ไปกับเรือนจำเกาะปีศาจเรือนจำที่มีคนอยู่หลายร้อยคนแต่การจัดการกับสิ่งปฏิกูลก็ยุ่งยากมากแล้วถ้าเอาไปทิ้งทะเลก็จะทำให้น้ำของอ่าวซานฟรานซิสโกสกปรกเลยต้องขนส่งออกไปทิ้งอย่างระมัดระวังและพวกน้ำอาหารต่างๆก็ต้องขนส่งให้ดีจนถึงเกาะค่าใช้จ่ายเลยสูงมากๆและอีกจุดหนึ่งคือสิ่งที่ก่อสร้างในเกาะปีศาจแช่น้ำเกลือมาเป็นร้อยปีเกลือที่เกิดเกาะตามสิ่งปลูกสร้างต่างๆกัดกร่อนมันไปเยอะเลยถ้ายังใช้งานเรือนจำต่อไปก็รับประกันไม่ได้ว่าจะเกิดเหตุอะไรไหมดังนั้นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม เรือนจำเกาะปีศาจเลยถูกปิดใช้งานโดยเด็ดขาดในปัจจุบันเกาะปีศาจได้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแล้วทุกปีจะมีนักท่องเที่ยวมากกว่าล้านคนไปเที่ยวส่วนมากก็ไปเพราะสนใจเรื่องแผนหลบหนีออกจากเรือนจำมันโด่งดังนี่แหละ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องการหลบหนีออกจากเกาะปีศาจเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ